ถ่ายรูปพอแล้วเก็บเงินน่ะ
ท่าเหมือนพี่หนิงนะคะท่าไหนคะ
เก็บไปเลยค่ะเก็บเลย
ถ่าย
ไปแล้ว
ถ่ายรูปหมู่กันก่อนค่ะแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยเก็บนะคะเดียวค่ะ
เขา ทำการ
ทุกท่านค่ะ
ลอกเลียนแบบ มาค่ะมาค่ะมา
ขอหมู่ก่อน
เอ้าได้บอกว่าสาวสวย สวยที่สุดแล้วค่ะ
ยังยังยัง นู่นเขาทายเจ้า
ว้า
จะเว่าอยู่ ไม่หูเรื่องถูกแล้ว
ครับมาเยือนมาเยือนทุ่งกระบาลกระไบก็เลย
เอาใหม่เอาใหม่
อยากฝาก
เอาไปเอาไป
เพลง
ทุ่งกระบาลกระไบ
เอาใหม่หน่อยค่ะ
ร้องได้เลยค่ะ
อ่าเป็นบทเพลงจากพี่เสถียรธรรมเมอรี่เขียนให้ครับที่ทุ่งกระบาลกระไบ
ก็มาห้าว
ฟังเพลงด้วย
ฟังเพลงด้วยตบมือค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
งั้นนะโต้
ทุ่งกระบาลกระไบ คือลมหายใจของคนสัตว์ป่า ทุกชีวิตล้วนต่างพึ่งพาบนพื้นป่าพื้นฟ้าพื้นดิน ธรรมชาติงดงาม มีลำธารสายน้ำแห่งชีวิต น้ำตกสามลัน งดงามวิจิตรเสน่ห์ชีวิต ของไพรพนา บนเทือกเขาไม้คานที่เรียกขานพนมดงรัก ตำนานผู้เสียสละ คือวีรบุรุษแห่งอีสาน คือนักรบผู้กล้า ที่รักษาพื้นป่าอธิปไตย
โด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 ดาโดดา
ปกป้องรักษาแผ่นดินไทย
มา อิ๋วอิ๋วมาดีมาถ่ายรูปสามหนึ่งก่อน
คือดวงใจ
มาถ่ายถ่ายสาม
ก็ร้อยปีศาจดำ รักกะบ้านกะใบ คือลมหายใจคนสัตว์ป่า
โยกตัวหน่อยค่ะโยกตัวหน่อยค่ะโยกค่ะ
ร่วมกันปกป้องรักษา
โยกค่ะ โยกค่ะ
เพื่อพื้นป่าอยู่รอดปลอดภัย ทุ่งกะบ้านกะใบ คือทุ่งใหญ่หล่อเลี้ยงชีวิต ทุ่งกะบ้านกะใบ ทุ่งหัวพา สกี แม่เอาเอ้ยมุจุยกันเนี่ยรักษา บองปะโอนเอ้ยมุช่วยกันเนี่ยรักษา ทุ่งกะบานกะใบ ทุ่งกะบานกะใบ ครับขอบคุณมาก เจ้าของเพลงบัวมากพ่อเทียครับ
โอ้ยอยากฟังอีกเด้
ขอบคุณมาก น่ารัก น่ารักนะคะ
ลำด้วยลำด้วยถึงรางวัลที่หนึ่งได้ครับงวดเนี่ย
สาธุอ้าวอีกไปค่ะ
ขับรถให้เราด้วย
เออ
ครับขอบคุณมากครับ เอ่อรางวัลที่หนึ่งสักสองสามใบนะครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะจัดทริปมาค้างคืนอยู่ที่นี่นะคะ อ่าในหน้าหนาวหน้าหนาว
นั่นนะ
หน้าหนาวแล้วจะได้มีบรรยากาศในการร้องเพลง เราเคยมาค่ะ
ครับ
เราเคยมากางกางเต็นท์อยู่ที่นี่ แล้วก็พักอยู่ที่นี่แล้ว แล้วก็ร้องเพลงฟังดีดกีตาร์สนุกสนานกันนะคะ ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมนะคะที่เรามีนะคะ ก็ถือว่า
เมื่อสัป ครับ
อ่ะ
อ่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเมื่อสัปดาห์
ที่แล้วมีทะเลหมอกนะครับก็คือมาถึงน้ำตกสามหลันเนี่ย มันจะมองไม่เห็นป่าเขาลำเนาไพรมองไม่เห็นธรรมชาติที่นี่หมดเลยมันจะเป็นสีขาว ถ้าเราไปเที่ยวเขาพระวิหารบางคนนะครับนี่คือสถานที่ท่องเที่ยวใหม่นะครับหลายคนที่ไปเที่ยวเขาวิหารเห็นก้อนทะเลหมอกเนาะบางคนก็บอกว่าชื่นชมในก้อนทะเลหมอกครับแต่โทษทีครับที่กระบาลกระไบ อ่าคุณจะรู้ไหมว่าก้อนทะเลหมอกที่คุณมองเห็นนั่นแหละที่คือก้อนที่อยู่ที่กระบาลกระไบก็จะเป็นคนที่อยู่ในก้อนนั้นครับ อ่านี่นี่คือที่กระบาลกระไบจะไม่เหมือนก้อนทะเลหมอกที่ทั่วไปที่เราเห็น แล้วก็ อ่าความโชคดีของคณะแรกเลยที่มาก็คือเป็นคณะของ อ่าที่ไหนเนาะอ่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็มามอบของกลางวันนี้แหละครับเสร็จ ตอนกลางวันนี้เป็นทะเลหมอกทั้งวันครับคิดถึงการท่องเที่ยวมากเลยอยากให้ท่านมานะครับมองไม่เห็นกันอยู่ใกล้กันแค่นี้ครับบรรยากาศที่นี่สวยงามมากตั้งแต่สี่โมงเช้านะครับสี่โมงเช้าของวันนี้จนถึงสี่โมงเช้าของวันต่อไปหมอกจัดทั้งวันนะครับมาน้ำตกสำหลันอ่าพอดีวันนั้นฝนตกนะครับเมื่อวานก็เสียดายนะครับก็คือไม่ได้นัดเจ้าหน้าที่ไว้เพิ่งส่งเห็ดเมื่อเช้า ถ้ารู้นะครับเดี๋ยวก็ถ้า เพราะว่าหัวหน้าบอกว่าคณะมาเมื่อวานผมก็เลยไม่ได้นัดคณะไว้คณะไปส่งเห็ดเจ้าหน้าที่เรามาเมื่อกี้นะครับขี่ตะกร้าไป ครับรถตะกร้าเขาเรียกรถตะกร้าครับ ครับที่เห็นทั้งหมดนี่คือสนามรบเก่าทั้งหมดนะครับบริเวณที่ที่เห็นนี่คืออาคารอาคารสำนักงานใหม่จะเป็นอาคาร ศูนย์บริการการท่องเที่ยวนะครับแหล่งศึกษาทางธรรมชาติทุ่งกระบาลกระไบมีโรงอาหารมีห้องน้ำแล้วก็มีบ้านพักนะครับบ้านพักก็สามารถมาได้เลยตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับยังไม่เปิดแต่ว่าคนทั่วไปก็แต่ว่าเปิดการเข้าออกได้นะครับมาตั้งแต่สองตั้งแต่ตะวันขึ้นจนถึงตะวันตกดินหรือวันนี้มาลงทะเบียนเพื่อที่จะมาแล้วก็ตอน ตอนตีสี่เราเดินทางมาขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าได้ครับหรือว่า เราจะมาจนชมพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ ส่องสัตว์แล้วกลับบ้านได้ครับอ่าแบบนี้ได้ไม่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 พักค้างนี่ได้แต่ว่าถ้าเป็นการท่องเที่ยวหัวหน้าน่าจะ เอ็ม โอ ยู ไว้แล้วน่าจะไม่มีปัญหาน่าจะพักนะครับนี่คือบรรยากาศวันนี้ทาง